เปิดสายไปอีกสายหนึ่งไปที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับในยุคคุณยิ่งลักษณ์อาจารย์ธีระชัยภูวนาถนรานุบาลครับสวัสดีครับอาจารย์ธีระชัยครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เวลามองกระแสโลกนึกถึงอาจารย์ธีระชัยทุกครั้งเช่นเดียวกันทั้งเรื่องเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์นะครับอาจารย์ข่าวใหญ่ที่สุดในโลกเลยอยากฟังทัศนะอาจารย์ธีระชัยครับข่าวคุณทรัมป์อาจารย์ประเมินยังไงบ้างครับ
ไอ้การ พยายามลอบสังหารซึ่งเวลานี้มีคนเถียงกันในอเมริกาเนี่ยมากเลยเนี่ยครับว่า ไอ้คนที่ไม่ชอบทรัมป์ก็บอกว่าอันนี้มันเป็นการจัดฉากเพื่อจะทำให้ตัวเองดูเป็นฮีโร่
อืม ครับ
ไอ้คนที่ชอบทรัมป์ก็บอกว่าอันนี้มันเป็นแผนของพวกที่เขาเรียก deep state
อือฮึ
คือพวกที่ เรียกว่าเป็นรัฐอันลึกนะฮะ
รัฐซ้อนรัฐ ครับครับครับ
ที่คุมการเมืองของอเมริกาอยู่ขณะนี้
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเวลานี้คือภาพเนี่ย ความที่ทรัมป์เนี่ยผ่านการลอบสังหาร ถึงแม้ว่าจะบังเอิญโชคดีแล้วก็เจ็บตัวเล็กน้อยเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
แต่ว่าจิตใจเนี่ยที่มีความมั่นคงแล้วก็มีลักษณะของการเป็นนักสู้
โอ้ไปตีกอล์ฟด้วยพี่อืมอาจารย์ฮะอืมอืมอืม
มีภา พชูกำปั้นขึ้นมาเนี่ย
ใช่ฮะฮ่าฮ่า
มันไปแตกต่างคือทำให้เกิดภาพแตกต่างจากไบเดนเนี่ยแบบชนิดที่เรียกว่าหน้ามือกับหลังมือเนี่ยหนักขึ้นเลย
โอ้โอ้โอ้จริงจริงอาจารย์มันเสริมภาพเนาะอืม
แล้วก็นอกจากนี้นะฮะ ลักษณะของไอ้ความเห็นใจของไอ้ผู้สนับสนุนเขาเนี่ยจะยิ่งมากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าทางฝั่งเดโมแครตเนี่ยกำลังคิดหนักเลยว่าจะเอายังไงกันดี
ฮ่าใช่ ฮ่าฮ่าโอ้ทีนี้เรามองไปที่อเมริกาเนี่ยพอเรามองประวัติศาสตร์ประกอบไปด้วยมองความเป็นไปของสังคมเขามันแตกแยกถึงที่สุดในยุคเราเลยไหมฮะอาจารย์ธีรชัยมองไงฮะ
คือลักษณะของการเล่นการเมืองของทรัมป์เนี่ยนะฮะเขา
อือฮึ
มี การหาเสียงเป็นลักษณะของการคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราเห็นดีเบตเนี่ยนะฮะ
อืม
ของ เรียกว่าคู่แข่งประธานาธิบดีเนี่ย
ครับ
ดีเบตนี่มันเป็นเน้นไปในแง่ของไอ้ประเด็น อะไรการบริหารประเทศ
ฮะ
นโยบายต่างประเทศนโยบายเศรษฐกิจนโยบายอะไร
ครับ
แต่ว่าลักษณะของการโจมตีบุคลิกบุคคลเนี่ยนะฮะมันจะน้อย
อืม ฮะ
เที่ยวนี้นะฮะถึงแม้ว่าจะมีการเนี่ย เรียกว่า แสดงความแตกต่างกันในบางเรื่องอย่างเช่นในเรื่องของการเปิดรับให้มีคนอพยพเข้ามาเนี่ยจากทางใต้อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ลักษณะของการพูดเนี่ยมันเป็นการโจมตีระหว่างกันเนี่ยหนักมากเลย
ครับ อืมอืม
ทั้งทรัมป์แล้วก็ทั้ง ไบเดนเองเนี่ยนะฮะ เวลาพูดถึง ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะพูดในลักษณะที่ว่ามัน คือคนคนนี้อยู่ไป ประเทศจะต้องเจ๊งแน่นอนอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่าฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการกระพือความเกลียดชังให้ฝั่งตรงข้าม
เกลียดชังอืม ครับครับ
ไอ้ตรงนี้แหละมันถึงทำให้เกิดไอ้มีคนเนี่ยที่เกิดจะมีการที่จะเรียกว่ายอมตัวเองเข้ามาเนี่ยนะฮะมาเป็นคนที่พยายามลอบสังหารและในสุดตัวเองก็โดนเก็บเข้าไป
อืม อืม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  อาจารย์มองว่าความรุนแรงถึงแม้ว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยคือตอนนี้คุณทรัมป์ ก็พยายามจะวางตัวเป็นพระเอกมากขึ้นคือหมายถึงว่าพยายามพูดถึงคือตัวเองเพิ่งผ่านวิกฤตแล้วก็เอาละก็เลือก running mate แล้วแล้วก็ทำตัวแข็งแรงไปตีกอล์ฟเลยนะ ในขณะที่คุณไบเดนก็เรียกร้องความให้ไปเลือกตั้งเพื่อจะตัดสินแบบนี้อย่าใช้ความรุนแรงแต่ไอ้สิ่งที่มันจุดขึ้นมาแล้วในใจคนแล้วมันมีโซเชียลมีเดียคอยกระพือเนี่ย เราจะก้าวข้ามไปได้ไงคือเมื่อกี้วัดก็เพิ่งสรุปว่านึกขึ้นมาได้ว่าไอ้โซเชียลมีเดียแรงๆเนี่ยมันเพิ่งไม่ถึง10ปีมานี้เองที่โลกมันต้องอยู่กับมีเดียชนิดที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนมันบิวอัพไอ้ความรู้สึกเกลียดชังของเราเวลาเราเสพสื่อเนี่ยขึ้นมามันทำให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ว่ามันจะนำพาไปสู่อะไรนะอาจารย์มองประเด็นสังคมพวกนี้ยังไงมั้งฮะอเมริกาเนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีใช่ไหมอาจารย์ฮะ
มันจะกระพือความ เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยเนี่ยนะฮะและบังเอิญมาเจอคนที่มีบุคลิกอย่างทรัมป์เนี่ย
อืมอืม ทรัมป์อืม
ซึ่งคนที่ชอบก็จะแบบชอบแบบเต็มที่เลยนะฮะ
ฮะ
คนที่เกลียดเนี่ยก็จะเนื่องจากอาจจะมีการกระพือกันขึ้นมาของแต่ละฝ่ายเนี่ย
ครับ
ก็จะเกลียดทรัมป์แบบเต็มที่เลย
ฮะ
ลักษณะอย่างนี้นะฮะมันจะทำให้ต่อให้ผ่านการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ยังไงก็ไม่ยอมรับสมมติเกิดทรัมป์ชนะเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะมองเห็นว่าไอ้เนี่ยนะฮะจะให้ทรัมป์เนี่ยเข้ามาในตำแหน่งไม่ได้หรอกเพราะมันจะทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศ
ฮะ
ถ้าทรัมป์แพ้เนี่ยก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะฮะยอมรับไม่ได้
อืมอืม ฮะอืมอาจารย์ครับถ้าถามเล่นๆอาจารย์เลือกใครระหว่างเดโมแครตกับรีพับลิกันครับอาจารย์
อ๋อผม คือในแง่ของความชอบอะไรเนี่ยนะฮะเราในแง่ของการมองอย่างนี้เราเองต้องวางไว้ข้างนอกนะเพราะว่าเราเองไม่ได้เป็นคนมีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ถ้าให้วิเคราะห์
อ่า
โอกาสชนะเนี่ยผมว่าเวลานี้ทรัมป์มีโอกาสชนะค่อนข้างจะเต็มที่เลย
ใช่อืม
ต่อให้มีการเปลี่ยนคู่แข่งเนี่ยจากไบเดนเนี่ยไปเป็นคนอื่นก็ตามนะฮะ
ครับ
ถึงแม้ว่าเปลี่ยนเป็นคนอื่นผมคิดว่ามันน่าจะทำให้การแข่งขันมันอาจจะมีการตีตื้นมากขึ้นเนี่ยนะ
อือฮึอือฮึ
แต่ว่าถ้ายกเว้นว่าเปลี่ยนไปเป็นมิเชลโอบามานะอันเนี้ยผมว่าเนี่ย
อ่า ฮะ
จะยิ่งสูสีมากแต่ถ้าเปลี่ยนไปเป็นคนอื่นเนี่ยโอกาสที่ชนะทรัมป์นี่น้อยมากเลยครับ
โอ้มันแปลกดีฮะ อ่า ครับเพราะว่ามันมีโพลอิปซอสอย่างที่มันมีออกมาบ้างแล้วว่าเอ้ยเป็นมิเชลแต่มิเชลเขาไม่เคยแสดงการเมืองไม่เคยอะไรเลยแต่คนอาจ จะมากับกระแสเบื่อทั้งคู่คือความคนหนึ่งก็สุดโต่งมีคนรักคนเกลียดเยอะแยะอีกคนหนึ่งก็ชราเหลือเกินเอ๊ะเอาคนนอกนอกหมายความว่าไม่อยู่ในการเมืองแต่ว่ามีชื่อเสียงแล้วก็แตะใกล้ๆเออมันก็แปลกดีนะฮะอาจารย์แต่ถ้าเป็นมิเชลนี่มันน่าจะสนุกแต่โอกาสมันจะเป็นไปได้ไหมฮะอาจารย์อาจารย์ประเมินมันจะมีโอกาสเปลี่ยนแล้วเพราะดูเหมือนคุณไบเดนเขาไม่ได้ถอยฮะอาจารย์ฮะ
ผมดูแล้วเนี่ยโอกาสเปลี่ยนเวลานี้เนี่ยเป็นมิเชลเนี่ยอาจจะยากนิดหนึ่งเพราะว่ามิเชลเนี่ยเขา พูดถึง คือมีการออกข่าวนะฮะว่าเขาไม่เอา
เขาไม่เคยบอกว่าเขาจะเอาเลยใช่ฮะอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะเป็นงานแข่งขันกันเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ระหว่างไอ้คามาลากับไอ้นี่ฮะกับไอ้
กับทรัมป์ อ๋อหมายถึงฝั่งนู้น
อาจจะเป็นเกวินนิวซัม
อ่าฮะอ่านิวซัมฮ่าฮ่าฮ่าครับครับถึงเปลี่ยนตัวสองคนนั้นก็ยังไม่น่าเอาชนะทรัมป์ได้ใช่ไหมอาจารย์
กับ โอ้ผมว่าถ้าเป็นคามาลาหรือเกวินนิวซัมเนี่ยก็ยังไงก็ไม่มีทางชนะนะ
อืม อ่าฮ่าฮ่า
ยังไงก็ไม่มีทางชนะ
ก็ดันคุณปู่ไปดีกว่า
นั่นดิเวลานี้มันเลยกลายเป็นว่าพอยิ่งเกิดเหตุการณ์ที่ทรัมป์เนี่ยถูกลอบสังหารอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
<laughs> ครับ
หลายคนก็เลยมองว่ายังไงก็ เปลี่ยนไบเดนไปก็ไม่มีประโยชน์
นั่นสิฮะ
คล้ายๆกับว่ายังไงเนี่ยดันไบเดนไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ
ครับถ้าอย่างนั้นเรามองข้ามช็อตคือมันยังมีเวลาอีก3เดือนกว่ามันอาจจะเกิดอะไรพลิกอีกก็เป็นไปได้คือการถูกยิงก็ต้องถือว่าคือมีคนพูดถึงถูกยิงทำถูกเยอะแต่มันพูดแบบเป็นขี้ปากคนพูดอะแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะลุกขึ้นมายิงกันจริงๆ ถ้าเรามองเรื่องนี้ไปก่อนว่าถ้าอเมริกาเปลี่ยนเป็นประธานาธิบดีเป็นทรัมป์อาจารย์มองว่าแล้วอเมริกาเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วโลกจะมีผลกระทบยังไงครับอาจารย์เหลือสัก2-3นาทีครับ
ตรงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในแตกต่างจากไบเดนค่อนข้างจะมากเลยนะ
ครับ
คือแนวนโยบายต่างประเทศของไบเดนเนี่ยผมใช้คำว่าเป็นลักษณะของการวางนโยบายแบบโบราณเนี่ยของทางอเมริกา คืออเมริกาเนี่ยนะฮะเขาจะมีหมากที่เขาจะมีแนวที่เขาจะเดินเกมแทรกแซงประเทศโน้นประเทศนี้เนี่ยนะฮะเป็นประจำเลย
อือฮึ
แล้วถ้าเข้าไปในกระทรวงต่างประเทศเนี่ยผมคิดนะฮะ ผมเองไม่เคยเข้าไปแต่ว่าผมคิดว่าลักษณะของการทำงานของเขาที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะมีการ วางแนวไว้เลยว่าสำหรับประเทศนี้เขาต้องการให้เดินอย่างนี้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 นะฮะไปทั่วโลกเลย
ครับ
นะแบ่งเป็น department ของเอเชีย department ของลาตินอเมริกาอะไรต่างๆแล้วลักษณะของไบเดนนี่คือพูดง่ายๆว่าฉันอาจจะไม่เก่งฉันอาจจะไม่นั่นแต่ว่า
ครับ
ฉันก็ไม่ต้องการให้คุณเนี่ยนะฮะ มาแซงฉันเพราะฉะนั้นฉันก็จะบีบแล้วก็จะใช้อำนาจนะฮะในการเจรจาอะไรนี่มาก
ครับ อือฮึ
ถ้าเป็นทรัมป์เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าจะออกมาเป็นเชิงแบบแลกเปลี่ยนเป็นลักษณะของในเชิงธุรกิจเนี่ยมีการ คำนึงถึงความเป็นไปได้อะไรต่างๆเนี่ยมากกว่า
ฮึมฮึม
ผมมองว่า โลกจะสงบขึ้น นะฮะเพราะว่าทรัมป์เนี่ยเป็นลักษณะเท่าที่ผมดูอาการนี่คือเป็นคนใช้จ่ายประหยัด
โอ้ อืมอืมอืมอ๋อ
นะฮะแล้วก็ ลักษณะของยุโรปเนี่ยจะเหนื่อยขึ้นเพราะว่าทรัมป์นี่ก็จะปล่อยมือ
ให้ยุโรปออกเงินมากขึ้น
ให้ยุโรปเนี่ยต้องดูแลตัวเองในมากขึ้นฮะ
<laughs> ฮ่าฮ่า
ในทางการแข่งขันทางการค้าผมว่าอาจจะเบากว่าลักษณะของไบเดนนะ
โอ้ครับอืมหลายคนดูเหมือนว่ากองเชียร์นอกประเทศเชียร์คุณทรัมป์กันเยอะทีเดียวนะอาจารย์ครับอาจารย์เขามองมีวาทกรรมที่บอกว่าเวลาอเมริกามีปัญหาคือเศรษฐกิจเขาก็ไม่ได้แย่นักตอนนี้ถูกไหมอาจารย์และแต่คนบอกว่าเวลามีปัญหาอย่างเงี้ยดอลลาร์เนี่ยอเมริกาจะมองหาสงครามคือหลายคนเชื่อว่า อเมริกาจะนำโลกสู่สงครามอันนี้อาจารย์ธีรชัยมองไปในทางนี้ไหมฮะหรือว่าควรจะสงบขึ้น
คือถ้าเป็นไบเดนเนี่ยผมว่าสงครามมันมีแต่ขยายนะ
โอ้
เพราะว่าเศรษฐกิจแย่แล้วก็เขาก็ไม่มีแนวแต่ถ้าเป็นทรัมป์เนี่ยอย่างเรื่องของ EV เนี่ยนะฮะ
ฮะ
ผมเดาว่าทรัมป์เนี่ยเขาจะไม่มายเนี่ยถ้าหากว่าจีนเปิดโรงงานผลิตภายในอเมริกามีการจ้างงานนะฮะคือเหมือนกันแลกกัน
ครับ อืม
ไปแล้วคุณก็ได้ผมก็ได้อย่างเงี้ยผมว่า มีโอกาสที่มันจะไปแล้วมันจะไปสู่สงครามอะไรมันจะน้อยกว่า
อืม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 โอ้ถ้ามองไปที่กาซาล่ะครับอาจารย์ครับ
กาซาเนี่ยทรัมป์เนี่ยนะฮะจะเป็นคือลูกเขยเขาเป็นคนยิวนะแต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยเขาประกาศแนวของเขาออกมาชัดเจนว่าถ้าเป็นเขาเนี่ยนะฮะเขาจะไม่ยอมให้ทำเหมือนไบเดนไบเดนนี่เขาทำหลิวตา
ใช่ อืมอืมอืม
ยอมให้อิหร่านเนี่ยส่งออกน้ำมันเนี่ยนะฮะเยอะขึ้นเลย
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ทรัมป์เนี่ยจะบีบเพื่อให้อิหร่านเนี่ยจนนะฮะแล้วก็ไม่มีเงินเนี่ยที่จะไปช่วยเหลือไอ้พวกลูกสมุนอะไรต่างๆอันนี้จะเป็นแนวของทรัมป์นะฮะซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะทำให้ดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้เดาไม่ออก
อืม ฮิสบุลลอฮ์อืมอืมอืม ครับ ครับอาจารย์มองไปที่อิหร่านอิหร่านเพิ่งเปลี่ยนตัวประธานาธิบดีซึ่งตกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับอาจารย์แล้วก็เปลี่ยนเป็นสายกลางมากขึ้นอิหร่านจะเบาลงไหมฮะแต่ล่าสุดเขาก็ยังสนับสนุน ให้ non-state actor เข้มข้นในกาซาต่อไปแต่อาจารย์มองว่ามันจะเปลี่ยนไหมฮะมีการเปลี่ยนตัวเล็กน้อยฮะอาจารย์
ผมว่าถ้าเป็นทรัมป์เนี่ยนะ ถ้าให้ผมเดานะผมว่าอิหร่านเนี่ยพร้อมจะเจรจาเพราะว่าอิหร่านเนี่ยตอนสมัยตอน โอบามาเนี่ยนะฮะเรามีข้อตกลงตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ผมเดินทางไปอิหร่านเนี่ย
อือฮึ ฮ่าฮ่า
รู้คืออะไรทุกอย่างนี่ดูคึกคักไปหมดเลย คือในทางการลงทุนนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคนเนี่ยเขาจริงๆแล้วถ้าเกิดเปิดโอกาสเนี่ยให้อิหร่านเจรจาเนี่ยผมว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีข้อตกลงอะไรกันบางอย่าง
อ่าใช่แล้วสายกลางของอิหร่านตอนนี้ก็พร้อมเจรจามากขึ้นว่างั้นเถอะโอ้อาจารย์ครับ
ครับ
เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับขอบพระคุณอาจารย์ธีรชัยครับโอกาสหน้าเราประเมินกันใหม่ครับอาจารย์ขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์ธีรชัยครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand